สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Chill Day ชิวๆไปกับกรนะครับสำหรับทริปนี้นะกรจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวยังน้ำตกขุนแม่เหว่ยนะครับ เป็นน้ำตกที่มีความสูงมากเลยนะ แล้วก็จะมีแอ่งน้ำให้เราสามารถได้เล่นด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะถึงน้ำตกขุนแม่เหว่ยนะ เราก็จะผ่านหมู่บ้านแม่เหว่ยซึ่งบรรยากาศน่าพักมากๆเลย สำหรับเส้นทางในการเดินทางจากปากทางเข้ามายังถึงน้ำตกนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงได้นะครับ กับระยะทาง 14-15 กิโลนะ แต่ว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ บอกเลย
ใกล้ถึงแล้ว กว่าจะมาถึง อันนี้ที่ป้ายอาจจะมีน้ำตกแม่เหว่ยนะครับ แต่ที่เราจะไปมันจะเป็นน้ำตกขุนแม่เหว่ยนะ มันจะไกลกว่า ผมดูในรีวิวมันสวยดีนะครับ
ขับต่อไปอีก4
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะครับ จากปากทาง ถนนร่มรื่นมากเลยนะครับ ถนนอะไรแบบนี้นี่ ผมชอบมากเลย มันไม่ร้อนนะครับ มันเป็นอากาศที่เย็นนะ จุดนี้ งงทางนะครับ ข้างบนเป็นสำนักสงฆ์นี่เป็นบ้านซอแขกกลา ใน Google Map บอกว่าให้เราตรงไป ดูทางตรงสิ ใช่ใช่ไหม จะโดน Google หลอกไหม โอ้ดูทางน่ารักมากเลย นี่ขับผ่านอุโมงค์กิ่งไม้ฮะ ชวบ อ้าว <laughs> นู่น ทาง เราต้องขี่เข้าหมู่บ้านแล้วออกมาใช่ไหมอันนี้แม่งมันให้เราขับอ้อมมัน <laughs> Google Map มันฉลาดขนาดนี้เลยเหรอถามจริง โอ้โหไม่สนเลยว่าทางจะเป็นยังไงเนาะ โอ้นู่นน้ำตก นู่นเห็นแต่ไกลเลยนะฮะ อันนั้นน่าจะเป็นขุนแม่เหว่ยแน่เลย น้ำตกสูงมากเลยนะ อยู่แต่ไกลก็เห็นเลย อันนี้หมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้เนาะ เอ๊ะน้ำตกไปทางไหนนะครับ ครับ ขุนแม่เหว่ย ไปทาง มีทางเดียวใช่ไหมครับ
มีทางเดียว
อ๋อ
ถึงแม่เวก็ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
อ๋อ ถึงแม่เหว่ยก็เลี้ยวขวา มันจะมีสองที่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแต่ถ้าสวยหน่อยก็ขุนแม่เหว่ยใช่ไหม นั่นแหละผมดูรีวิวมา <laughs> ลงนี่นะครับ ลงขวาหรือลงซ้ายครับนี่
โล
ตรงเนี้ยครับลง
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายเนาะ แล้วก็ไปถึงแม่เหว่ยค่อยเลี้ยวขวา อ๋อโอเคขอบคุณครับ <laughs> ลงซ้ายนี่ก่อน ลงดิ่งแล้วก็หักศอก ลงดิ่งแล้วก็หักศอก อู้ หน้าฝนน่าจะมาไม่ได้แฮะ โอ้โหลงดิ่งยาวๆเลยนะเป็นหินเป็นดินแบบหนังหมูนะเนี่ยลื่นๆ โอ้ที่นี่บ้านแม่เหว่ยนะฮะ ถ้าถึง เดี๋ยวนะฮะถ้าเราจะไปน้ำตกนี้ไม่แน่ใจซ้ายหรือขวานะ แต่เหมือนจะเป็นขวานะฮะ เหมือนที่พี่เขาบอกหรือเปล่าถ้าถึงแม่เหว่ย เลี้ยวขวา มีข้ามสะพานแบบ โอ้มีศาลาริมน้ำตรงนู้นด้วยหน่อยเห็นไหม โอ้โห สวยยังเลย พี่ครับ น้ำตกขุนแม่เหว่ยนี่ไปทางไหนเหรอครับใช่ครับ ทางนี้หรือเปล่า
ใช่พี่ มันต้องขึ้นอีก ตรงนี้ตรงอย่างเดียวนะพี่นะ ครับ
ไปนี้แล้วตรงอย่างเดียวเนาะ
ประมาณ สัก6-7 โล
6-7 โล
ก็จะถึงจะเจอหมู่บ้าน
อีกหมู่บ้านหนึ่ง
หมู่บ้านนะ
อ๋อ ได้ขอบคุณครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับตรงนี้
พักผ่อนได้ไหมพี่
โอ้โห
มีปลาแบบอนุรักษ์ไว้นะพี่นะ
อ๋อ
ธรรมชาติ
เป็นปลาธรรมชาติเนอะ บ้านแม่เหว่ยนะครับ <laughs> ครับ โหเพื่อน ผมอยากมานอนเล่นที่หมู่บ้านนี้สักคืนหนึ่งเลยอะดูดิ เนี่ยผมชอบน้ำอย่างนี้มากเลยมันเย็นสดชื่นเลยนะเนี่ยดูมีศาลาอย่างเงี้ย โอ้ชอบชอบ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบดี มีน้ำไหลผ่าน โอ้ ผมชอบมากหมู่บ้านนี้ โอ้ บ้านแม่เหว่ยนะ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมต้องมานอนที่นี่สักครั้งหนึ่งอะ นอนเล่นน้ำปล่อยชีวิตแบบโลสไลด์ ไม่ใช่ slow life นะฮะ โอ้ ทางขึ้น สักครั้งอ่ะ ผมต้องมาแน่ๆ ผมชอบมากเลยบ้านที่มีแบบน้ำไหลผ่านอย่างเงี้ย แล้วแบบแดดไม่ร้อนนะ โอ้ย ฝุ่นมาแล้วเว้ย ฝุ่น ทางชันนี่ผมไม่กลัวนะ ผมกลัวฝุ่น ผมกลัวฝุ่นกับโคลนอะไรพวกเนี้ย โอ้โห โอ้โห ขึ้นยาวเลยนะเนี่ย เราจะถึง ตอนนี้เราถึงปากทางหมู่บ้าน อะไรอะ แม่ปอคีนะ พื้นที่เขตคุ้มครองวิถีชีวิตชุมชนบ้านปากยอ แม่ปอคีนะ มีร้านค้าบนนี้ด้วยนะครับ โอ้ เป็นชุมชนที่พัฒนาจริงๆ มีการแยกขยะอะไรด้วยนะ มีทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะครับ ผมขับมานี่เหมือนจะข้ามภูเขามาเป็นลูกแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยทางนี้ลื่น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  บ้านขุนแม่เหว่ยนะฮะ บ้านแม่ปอคี เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าไปทางไหนนะ จะลงทางหมู่บ้านนี้หรือเปล่า นี่เป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนถึงน้ำตก อ๋อ น้ำตกน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะผมว่า
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
โรงเรียน บ้านแม่อมกิ
อีก500 เมตร เลี้ยวขวา
Google Map บอกว่าอีก500 เมตรเลี้ยวขวานะฮะ เดี๋ยวเรามาถามชาวบ้านดูว่าจะตรงกับ Google Map บอกไหม บ้านแม่ปอคีนะฮะ โอ้ยหมาน้อย หมาน้อย <laughs> สวัสดีครับน้ำตกไปทางนี้ใช่ไหมครับ อันน้ำตกอะครับ น้ำตกขุนแม่เหว่ยนี่ไปทางไหนครับ ตรงเรื่อยๆใช่ไหมครับไม่มีโค้งนะครับ ตรง ครับขอบคุณครับ นี่ตรงเรื่อยๆจ้ะ <laughs> หมู่บ้านนี้ชิวๆนู่นข้างหน้านู่นนะ เราเห็นแล้วฮะ โอ้โหจากปากทางจนเข้ามาถึงข้างในเนี่ยตอนนี้ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ
คุณมาถึงแล้ว
ใช้เวลาพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามันขับเร็วไม่ได้เนาะถนนมัน ลุกลัง วิบากพอสมควรเลย เรามาถึงแล้วนะครับ ถนนสามารถขับถึงได้เลยนะ โอ้ ขับถึงแบบจริงจังเวอร์ โอ้มี โอ้มากางเต็นท์ได้ด้วยนะเนี่ยมีลานอย่างนี้ด้วย น้ำตกแม่ปอคีนะฮะหรือว่าน้ำตกขุนแม่เหว่ยนะฮะ มาถึงแล้วนะครับน้ำตก ขุนแม่เหว่ยนะฮะ เตรียมตัวเล่นน้ำสุดฤทธิ์เลยนะครับ พลุงพลังเตรียมเล่นน้ำนะครับ นี้ทางลงนะฮะ เขาทำไว้ดีมากเลย นี่มาถึงแล้วน้ำตกขุนแม่เหว่ยนะครับ เราสามารถไปนั่งตรงกลางนู้นได้นะ โอ้สดชื่นมากเลย นี่ ที่นั่ง สวยมาก โอ้ ดูความพลุงพลังของ กรของชิวๆไปกับกร <laughs> อ๋อ ใช้เวลาเดินทางนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งนะจากปากทางเข้ามาตรงนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยได้บรรยากาศระหว่างทางที่เป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มาถึงตรงน้ำตกนี้ คือสะดวกมากขับรถมาถึงได้เลย ถ้าเป็นรถแนะนำเป็นรถวิบากไม่ก็เป็นรถเกียร์นะครับ ขับสองนี่ไม่แน่ใจแนะนำเป็น 4 wheel นะครับรถเก๋งก็คือหมดสิทธิ์เลย น้ำเย็นมากๆเลย เดี๋ยวผมพาเล่นน้ำนะ น้ำอย่างเย็น สำหรับทริปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาถึงน้ำตก อะไรนะขุนแม่เหว่ยนะครับ น้ำตกขุนแม่เหว่ยนะ ใครสนใจก็ตาม เส้นทางกรมาได้เลยนะ มาที่หมู่บ้านแม่เหว่ยนะครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ไปโค้งตรงหมู่บ้านก่อนที่จะถึงเนี่ยอีกหนึ่งหมู่บ้านนะ ก็ไว้เจอกันทริปหน้านะ ว่ากรจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบ นะครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ว่ากรจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย